สวัสดีครับ วันนี้นะครับพามาดูไข่ใจแอนนะครับที่กำลังจะฟักนะครับ ได้ยินเสียงเขาร้องฟิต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 อันนี้ไข่ห่านขาวนะครับหัวสิงโตสีขาว อันนี้ใจแอนนะฮะได้ยินเขาร้อง ตอนนี้ก็ กำลังกำลังจะเจาะไข่นะครับ เดี๋ยวนะฮะมันดิ้นดิ้นอยู่ ลุ้นนะผมเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยเนี่ยเดะเดะได้ขยับขยับขยับ อีกอีกไม่กี่อึดใจก็คงจะฟักนะฮะผมไม่ได้ขยับแล้วเนี่ยไข่เขาขยับเอง อ่าได้ยินเสียงร้องอยู่ นะฮะก็รอลุ้นอีกสักหน่อยหนึ่งครับ รอลุ้นว่าจะได้ สีบัฟหรือสีเกร หรือ ตัวเมียตัวผู้นะฮะ ลุ้นครับลุ้น ได้ยินเสียงร้อง ส่วนตัวนี้เป็นสีขาวนะครับหัวสิงอันนี้ก็หัวสิงสีขาว รอดูนะฮะ แต่ไอ้ ใจแอนน่ะ ขันดิ้นเลย เห็นไหมฮะ อันนี้ผมไม่ขยับนะฮะถ้าขยับมันก็คงขยับขยับขยับกันทุกฟอง แต่นี่มันขยับเฉพาะฟองนั้น นะครับ โอเครอลุ้นกันดูนะครับว่าภายในคืนนี้ก็คงจะฟักออกมา ลุ้นมากเลย มันก็คุ้มค่ากับการรอคอยนะครับฟักออกมาก็ตัวละสองหมื่นถือว่าโอเคเลย ดูฮะดินก้มดินก้มดินก้มดินเนี่ยมีฟองเดียวแค่นั้นแหละที่ดิน นะฮะ ตรงนี้ก็ไข่ก็เริ่มหลุดออกมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเขาเจาะยังไงแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับผม เดี๋ยวดูอีกที เมื่อกี้ว่าจะออกไปแล้วแต่รู้สึกว่ามันเริ่มแตกออกมาเยอะแต่โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะออกมาแล้ว นั่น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  ผมว่าอีกไม่นานคงจะออกมาแล้วล่ะ นั่นนั่นออกมาแล้วดูลักษณะแล้ว ใจแอนครับใจแอน ทีแรกก็จะเดินออกไปแล้วเห็นเขาแตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะ คิดว่าอีกไม่ถึงชั่วโมงสองชั่วโมงก็น่าจะออกมาแล้ว นะครับ รอลุ้นรอลุ้น รีบออกมาไอ้หนูรีบออกมา รีบออกมาคนเก่งเร็วออกมาเร็วเร็วเร็ว อ่า ดึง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  ไม่อยากช่วยแกะ ออกมาเองนะครับออกมาเองนะ เก่งอยู่แล้วออกมาเองนะ ตอนนี้ก็คงจะเจาะรอบๆเลยครับตอนกำลังกำลังเริ่มเจาะรอบๆนะครับ ใจแอนของเรา ได้ยินเสียงร้องไข่สั่นเลย ได้ยินไข่ร้องแจ๊กแจ๊กแจ๊ก ออกมาเถอะออกมาออกมาครับออกมา อยากเห็น เจ้าเต็มที่แล้วออกมาเถอะ ดันสิดันออก ดันออกมาอีกนิดนะร้องแล้วก็ดันออก ดันออกมา ดันออกมาเร็ว นะดันออกมา ดันออกนิดนึงอีกนิดนึง นี่ก็หลุดออกมาแล้วจะไม่ช่วยนะจะได้แข็งแรงจะกลายเป็นเด็กแข็งแรง เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆสำหรับตัวนี้นะครับฟักออกมาก็ราคาก็อยู่ที่ตัวละ สองหมื่น นะครับตัวเล็ก โตไปเป็นหนุ่มหรือเป็นสาวก็ตัวละ สี่หมื่น นะครับผม ไจแอนท์ดิวลาฟโทเล้านะครับ เลือดร้อยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นำเข้าจากเนเธอร์แลนด์ นะครับ น้องจะงอยปากจะออกมานะฮะ นะเอามาใกล้ๆให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมาแล้วจะงอยปากเขาออกมาเมื่อกี้ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวแกะช่วยเขานิดนึง แกะแค่เปลือกไข่ตรงนี้ออก ผมแกะเปลือกไข่นะครับ อ่า แกะออกมานิดนึงนะครับ แกะเปลือกไข่ออกมาเขานิดเดียว ช่วยเขาแค่นิดนึง นะครับ เห็นไหมเห็นไหม โผล่มาแล้วโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้ว ดังนั้นก็ให้เขา ช่วยตัวเอง ออกมาข้างนอก เราไม่ต้องไปช่วยเขามาก เดี๋ยวเขาดันตัวเขายก พูดง่ายว่าเขาจะดิ้นเขาจะยกตัวเหมือนเขาจะเดินอ่ะแต่มันก็เดินอยู่ในไข่มันเดินไม่ได้มันก็เลยทำให้ไข่แตกโป๊ะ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 ออกมานะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับการฟัก นั่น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  อ่า ชัดเจนใช่ไหมครับ เอาละ ลุ้นครับลุ้น ผมอดหลับอดนอนเพราะ เขาฟักผมกลัวเขาฟักแล้วมัน เจาะมาแล้วไอ้ เยื่อสีขาวไปอุดจมูกเขาตายก็เลยดูความแข็งแรงเขา ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จะออกมา เดินเล่นวิ่งดื้อๆอยู่ข้างนอกแล้วตอนนี้ ไหน ออกมา แม่สีสีบับ ขนสีเขาจะออกขาวๆเหมือนกับห่าน หัวสิงโตแต่จะแซมเทานิดๆเป็นทองทองอ่ะ เหลืองเหลืองทอง แต่จะไม่เหลือง เอ่อเหมือนกับห่าน หัวสิงโตนะครับ เดี๋ยวรอดูออกมาก่อนว่าจะเป็นยังไง นะครับ ใจแอนครับออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับก็ออกมาจากนี้ออกมาแล้วนี่ครับ นะฮะแอนใจแอนนะครับ นี่ครับผม อ่า ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ไอ้สิงนะครับ สิงเอาไว้นี่ก่อน อันนี้พวกไก่ไก่ต๊อก อ่า เรียงไว้ตรงนี้ นี่ครับแอนแอนเรา แอนเรา อ่า เฮ้ยหนาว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  ครับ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  สีบับนะครับผมสีบับ อ่า อ่า ตอนนี้ใจแอนดิวลาฟก็ฟักออกมาแล้วนะครับแล้วก็มีลูกไก่ด้วยตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้หัวสิงโตก็กำลังฟักออกนะครับ หัวสิงโต รอหัวสิงโตฟักออกมาแต่ใจแอนรู้สึกว่าเขาจะแข็งแรงแล้วแล้วจะเอาไปไว้ในกรงแล้ว เขาอยู่ได้หนึ่งคืนแล้วโอ้ยทับไก่ทับไก่ทับไก่ครับทับไก่ ทับไก่นะลูกนะทับไก่นะครับ อืมทับไแข็งแรงนะครับเดินได้แล้ว ตอนนี้หัวสิงโตสีขาวกำลังจะฟักออกมานะครับ เมื่อกี้ผมก็ช่วยดึงไข่ออกดึงเปลือกออกข้างนอก แต่แต่ยังไม่ใช่ดึงยังไม่ได้ดึงเขาออกมาจากไข่นะครับให้เขาออกมาเองเขาจะได้แข็งแรง แค่ดึงเปลือกออกมานิดนึงเอาเปลือกออกมานิดนึง นะครับ เดี๋ยวจะเอาไจแอนท์ดิวลาฟโทเลา สีบัฟออกไปนะครับผม นะครับไจแอนท์ดิวลาฟโทเลานะครับผม ลูกมันนะครับ อยู่นิ่งนะหัวสิงนะครับ คือพอดีว่าผม ไม่เอาออกนะปล่อยให้เขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะออกเองนะครับ แต่ส่วนไจแอนท์ดิวลาฟโทเลาเอาไปไว้ในกรงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเขาจะมากวนกัน ตัวนี้เดี๋ยวเขาก็ออกมาแล้ว โอเค ส่วนไก่เดี๋ยวรออีกสักประมาณช่วงเย็นๆนะครับจึงจะเอาไปไว้ในกรงนะครับ ตอนนี้ก็ขนยังไม่แห้งนะครับไก่ก็เลยยังไม่ยังไม่เอาไปไว้ในกรง ส่วนห่านก็เดี๋ยวออกมาสักเย็นๆก็คงจะไปพร้อมๆกันนะครับ ให้เขาอยู่ในตู้เกิดอบสักประมาณ หนึ่งวันก่อนนะครับ
อันนี้ครับนี่คือลูกห่านนะครับ อันนี้เป็น ไจแอนท์ดิวราฟโทลาวนะครับผม ส่วนตัวนี้เป็นหัวสิงโตนะครับ อันนี้ไจแอนท์ สีบัฟนะครับตัวนี้ อันนี้ดูโอ้เล่นละ โอเคแข็งแรงครับผม พอดีไปจับมาจากกรงมาถ่ายวิดีโอ นะครับมาถ่ายวิดีโอ เสียงเสียงแจ๊เนี่ยปั๊บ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  เสียงไอ้นั้นอ่าเสียงหัวสิงเนี่ย จะร้องอีกเสียงหนึ่งแต่ลักษณะคล้ายๆกันนะ น่ารักดี ครับ สังเกตนะครับหัวสิงโตกับสีบัฟก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ กำลังน่ารักครับ หันหน้ามานิดหน่อยครับถ่ายหน่อยครับ กินอะไรน่ะ กินฟางเหรอ กินฟางเหรอ กำลังเล่นสนุกสนานกินฟางใช่ไหม มันไม่ใช่หญ้านั่นน่ะ ไจแอนท์ออกมาได้เมื่อคืน หัวสิงโตออกมาเมื่อเช้า ก็ไล่เลี่ยกันไม่กี่ชั่วโมง โอเค ยังไงคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผม ได้ดู ความเจริญเติบโตก็เดี๋ยวจะถ่ายการเจริญเติบโตของห่านอีกที่หนึ่งนะครับ ว่าโตขึ้นเขาจะ สีเป็นยังไงเหมือนพ่อแม่หรือเปล่า โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็จะดูความเจริญเติบโตของห่านกันนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับผมว่า ลูกห่าน ไจแอนท์ดิวลาฟโทเล้ากับหัวสิงโต โตขึ้นมาจะลักษณะเป็นยังไงเหมือนพ่อแม่ไหมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับผม ยังไงก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ